สวัสดีครับผมช่างเริง โมดิฟายซาวด์ นะครับจากร้าน อาร์ ทู เค โมดิฟายซาวด์ นะครับ คลิปนี้นะครับพามาดูเบื้องหลังการขึ้นงานนะครับตู้ซาวนะครับตัวนี้เป็น All New ดีแม็กซ์ นะครับผมอ่า นี่นะครับลูกค้าก็มาจัดเต็มชุดเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นตู้พื้นนะครับ เป็นตู้ฟาดนะครับผมนะ นะสิบนิ้วนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบ สองก้อนนะครับ อาร์ ทู เค นะครับ เนี่ยขึ้นงานซาว แผงหลังด้วยนะครับ งานก็เบื้องหลังเลยนะครับผมนะเพิ่งหยอดกาวเสร็จสดๆร้อนๆเลยนะครับขึ้นงานเพิ่งเสร็จนะฮะ เดี๋ยวเราก็จะไป หล่อเรซินกันนะครับดึงผ้าหล่อเรซินนะฮะตัวนี้นะครับ ด้านหลังก็จะมีแปดนิ้วนะครับตัวนี้จะเป็นแปดนิ้วนะฮะอันนี้แปดนิ้วนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นหกนิ้วนะครับแล้วก็แหลมสี่นิ้วนะครับ สี่ดอกนะครับ ก็จะเป็นของ อาร์ ทู เค ทั้งหมดนะครับผมแล้วก็ power ก็เจาะช่องไว้เรียบร้อยนะฮะ ก็เป็นสี่ channel นะครับหนึ่งตัว เอ บี นะครับแล้วก็ class D สองพัน วัตต์ของ เอ คิว นะฮะ อีกหนึ่งตัวนะครับ sub ก็จะเป็นสิบนิ้ว อาร์ ทู เค นะครับตัวนี้จะเป็นตู้ฟาดนะครับ อ่าอย่างเงี้ยประมาณนี้นะฮะ นี่ก็ยังไม่ได้ขัดเลยนะครับโป๊คร่าวๆนะครับบางส่วนยังไม่ได้ขัดเลยนะฮะ ตัวนี้ก็เป็นอะคริลิกนะครับ โชว์ด้านบนนะครับแล้วก็ด้านหน้าด้วยนะฮะด้านหน้าฝั่งนี้ก็จะโชว์อะคริลิกด้วยนะครับ ไม้สิบเก้ามิลหนาๆเลยนะฮะนี่ฮะ ประมาณอย่างนี้นะฮะ ให้ดูกันเบื้องหลังนะครับสดๆเลยครับขึ้นงานนะครับ เนี่ยลูกค้าสนใจก็ สามารถ นะครับโทรสอบถามได้นะครับเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะฮะ นะครับ งานแบบนี้ก็จอดรถประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันนะครับ ก็เป็นงานขึ้นสดนะครับตู้ผมตีสดเลยนะฮะ ยิงน็อต อย่างเงี้ยนะผมโป๊ปิดน็อตให้นะครับด้านในก็โป๊เก็บงานให้เรียบร้อยนะฮะ งานก็ประมาณนี้นะครับผมนะครับ โอเคนะครับผมอ่าคร่าวๆนะครับให้ดูเบื้องหลังนะฮะ เดี๋ยวคืบหน้ายังไงเรามาชมกันที่คลิปต่อไปนะครับผมนะ อย่าลืมฝากช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ